สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแม่ลำดวนคนสวยคนเดิมนะจ๊ะ ก็ฝากช่องยูทูบของแม่ด้วยนะจ๊ะ แม่ลำดวนอ่างทองนะครับ เข้าไปกดติดตามกันเยอะนะจ๊ะ
ทินนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไม้ไว้ผมมวยสวยเพลิดพิง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน ขอบคุณครับ ให้ติปเหรอครับแม่ ขอบพระคุณมากครับแม่ หมดเลยครับแม่ ยี่สิบของแม่ด้วยอ่าแม่ก็เซ็นกันไปก่อนแล้วกันนะหนูไปละ โอเคครับเพลงเร็วเพลงสุดท้ายนะฮะ กินน้ำหน่อยก็ดี เจ้าหัวใจ ติดตายเสมอ อย่ามห่างไกลเธอ ไม่เคยจะเพลอมองใคร ขอบคุณครับอ๋อถ้าไม่ให้แม่พูดชูหนึ่ง แม่เต้นชูสองได้ครับ ได้ครับ นั่งนิ่งๆกันเลยเนาะ
ให้อันหมดเลย
ให้หนูหมดเลย
แล้วเพลงนี้ร้องอีกสามสามรอบสาม
อีกอีกสามเวทีนะชอบใช่ไหม ชอบนะห้ามลืมนะได้ครับได้ครับ ได้ครับแม่
เอาคืนมายี่สิบก็ได้
เอาคืนมายี่สิบนะโอเคจ้า
ใช่เดี๋ยวไม่มีค่าแท็กซี่กลับบ้าน
เนาะ ค่าแท็กซี่เนาะแม่ขึ้นรถเมล์ แม่ก็ใส่ใส่เลยแม่ใส่เลยแม่ไม่ต้องเล่นมุกเอาขาแว่นขึ้นตานะ
อัน
ครับ
นานเท่าไหร่ก็รอ
นานเท่าไหร่ก็รอ
ใช่
ก็จัดไว้ให้แม่ครับ
เอาใหม่
อีกสักทีอ่ะนานเท่าไหร่ก็รอ
เอาอีกที ใช่
เธอสั่งให้รอ หวานหวานนะหวานหวานที่พลังมาแล้วเอาหวานหวานแล้วกันนะ
ทั้งวันเลย
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และ อ่ะ และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ตึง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  ความจำดีจริงๆอ่ะปิดจ็อบกันในค่ำคืนนี้ครับกับบทเพลงขอบคุณ
มันล้มอ่ะมันล้มอ่ะ ก็เสียงเราคมข้ามคมข้ามน้องไรอันทำอะไรคะ
ไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งเลย โอ้คนทำ